สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาเจอกับ Gunzets ครับคลิปวันนี้นะครับผมเลือกสินค้าที่ช่วยเรื่องลดสิวนะฮะแล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใสในราคาที่ถูกนะครับเพื่อเอาใจเพื่อนๆที่ต้องการหน้าใสนะครับในราคาถูกอยากจัดการสิวได้ในงบประหยัดนะครับวันนี้เรามาดูกันครับ นี่ครับผมได้รวบรวมสินค้าทั้งหมดนะครับจากเซเว่นนะครับผมคัดมาแล้วที่แบบเราดูในอินเทอร์เน็ตว่าเขาว่ามันดีว่ามันโอเคนะครับก็รวบรวมมาแล้วในคลิปนี้นะครับก็แต่ละตัวที่เลือกมานะครับมันก็จะช่วยในเรื่องที่ต่างกันนะครับก็เนี่ยผมได้คัดมามันก็จะได้ช่วยทั้งเรื่องคุมมันหน้าไม่ใสผิวไม่กระจ่างใสมีสิวอย่างเงี้ยฮะและผมเองเนี่ยก็จะทดลองใช้มันด้วยนะครับ5วันนะฮะและเปรียบเทียบผิวหน้าก่อนใช้และหลังใช้นะครับเรามาดูกันว่าผลิตภัณฑ์หลักร้อยในเซเว่นเนี่ยมันจะกู้หน้าเราได้จริงไหมครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างครับ ตัวแรกนะครับเป็นโฟมล้างหน้านะครับที่เหมาะกับคนเป็นสิวนะครับช่วยจัดการเรื่องสิวคุมความมันได้ดีมากครับตัวนี้นะครับคือนี่ครับ NIVEA MEN ACNE CLEAR Liquid Foam นะครับตัวนี้นะครับเป็นครั้งแรกของโฟมล้างหน้าสูตรน้ำนะครับของ NIVEA MEN นะครับตัวนี้ก็ราคาแค่79 บาทเองฮะแล้วก็มีขนาด100 มิลลิลิตรนะครับเป็นสูตรที่เหมาะกับคนที่เป็นสิวโดยเฉพาะเลยครับโฟมล้างหน้าตัวนี้นะครับช่วยกำจัดไม่ให้เกิดการสะสมของแบคทีเรียนะครับก็จะได้ไม่เป็นสิวขึ้นเพิ่มด้วยครับผมก็ชอบมากๆครับตัวนี้นะครับฟองมันเยอะดีแต่ว่ามันก็แบบล้างหน้าออกง่ายมากนะครับครับผมก็สูตรนี้นะครับเขาบอกว่ามีสารสกัดจากธรรมชาตินะครับช่วยจัดการสิวอย่างอ่อนโยนนะครับก็ใครเป็นสิวก็ลองดูนะครับ79 บาทครับขวดนี้ หลังจากที่เราล้างหน้ากันแล้วนะครับเราก็มาลงเซรั่มกันเลยดีกว่าครับ ก็เซรั่มที่ผมหยิบมาในวันนี้นะครับเป็นตัวนี้ครับ นี่ Smooto Tomato Collagen White Serum นะครับตัวนี้นะครับเนื้อเจลแตกซึมเป็นน้ำนะครับ ทำให้แบบไม่หนักผิวนะครับซึมเข้าผิวได้ง่ายนะครับใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นครับตัวนี้นะครับเหมาะกับทุกสภาพผิวนะครับทำให้หน้าดูใสขึ้นนะครับแล้วก็ดูขาวขึ้นนะครับดูไม่โทรมนะครับตัวนี้ก็สำหรับคนที่เป็นสิวอักเสบนะครับก็ต้องเป็นนี่เลยครับ เจลแต้มสิวนะครับตัวนี้ผมเลือกซื้อของ Tomei มานะครับเป็นหลอดๆนะครับตัวนี้นะครับช่วยให้สิวยุบได้ดีนะครับใครมีสิวอักเสบสิวปูดๆเป้งๆเม็ดแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วนะครับก็ตัวนี้แต้มนะครับก็พรุ่งนี้ไม่เกินวัน2วันผมคิดว่ามันก็น่าจะยุบแล้วนะครับพวกเจลแต้มสิวแต่ว่าเราก็ต้องระวังแบบอย่าไปทาทั้งใบหน้านะผมว่าทาเฉพาะตรงที่มันแบบเป็นสิวก็พอเพราะว่าผมคิดว่าพวกเจลแต้มสิวแบบนี้มันน่าจะเป็นแบบ มันน่าจะแรงเหมือนกันน่าจะกัดหน้าหรือทำอะไรกับหน้าเราได้นะฮะก็ทาเฉพาะตรงที่เป็นสิวพอครับลองดูนะครับ Tomei มีทุกเซเว่นครับ ก่อนนอนนะครับเราก็หาพวก sleeping mask มาบำรุงหน้าเราหน่อยครับวันนี้ผมได้หยิบตัวนี้มาฮะ เป็น Smooto นะครับ Tomato Serum นะครับ เป็น Sleeping Serum ตัวนี้นะครับมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้นะครับ tomato แล้วก็เมือกหอยทากครับนี่นะครับก็จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับ เหมาะกับคนที่ผิวแห้งเหมือนผมเลยนะครับ นี่ครับผมการทดลองสินค้าลดสิวราคาถูกโดยใช้ของในเซเว่นนะครับก็ลองมาแบ่งปันดูนะครับว่าสินค้างบน้อยราคาถูกนะครับก็ลดสิวได้เหมือนกันครับครับผมก็อันไหนที่ใช้แล้วไม่ดีนะครับผมก็ไม่เอามาแนะนำแน่นอนนะครับก็อันนี้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าผิวมันรู้สึกกระจ่างใสขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าสิวมันลดลงด้วยครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆที่ซื้อมาลองใช้แล้วก็จะรู้สึกดีเหมือนกันนะครับครับผมยังไงใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะก็คลิปวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูครับขอบคุณครับ